มุกเดินให้ติดหน่อยมุกเดินให้ติดเลย
ต้องมาดูครับ
พี่ตั้งใจเดินมา เบล ติดเลยเบอร์ 55
ทีมเก่งทั้งสองทีมครับ บุรีราชครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ พบกับพรีเมียร์ไทยแลนด์ครับจากกรุงเทพมหานครครับ
เฮ้ยเคสเสียอะไรไปดิ
มีโอกาสจังหวะทักทายครับ
เบลเดินให้ติดเบลเดินให้ติดตัวนึง
โอ้ ดีกรีไม่ธรรมดาครับทั้งสองทีม สนุกแน่นอนครับสำหรับคู่นี้จับบอลเอาได้ครับหมายเลข6ทะลุช่องขึ้นไปจังหวะนี้เราเป็นการได้ยิงครับแล้วก็ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับพรีเมียร์ไทยแลนด์
นำไปแล้วครับ
จังหวะทำเกม
อีเคเม่ไทยแลนด์
ตัดบอลจากการเซตเกมของ บุรีราชเลดี้ครับ ขึ้นนำไปครับ1-0ครับ เริ่มเกมอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลข44ลองยิงไกลครับเต็มข้อผู้ตัดสิน กำแพงน่าจะขยับแล้วครับ สกอร์1-0ครับ ยกบอลยาวขึ้นมา ผู้รักษาประตูนั้นต้องช่วยบอลออกไป ทั้งสองทีมครับ มีประตูขึ้นนำก็ ความมันบังเกิดครับ แลกหมัดกันมันแน่นอนครับดูครับจังหวะเติมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เดินลบหนึ่งจังหวะครับ ให้ไปทางอีกหมายเลข55แต่ต้องขึ้นหลังกลับมาครับ แล้วก็ ยังครองบอลได้ครับ บุรีราชแต่บอลขึ้นหลังเข้าไป19แล้วก็บอลขึ้นมาครับ พรีเมียร์ไทยแลนด์ยังเชิงบอลให้มาทางด้านซ้ายหมายเลข6กระชากขึ้นไปแล้วก็ทะลุช่องขึ้นไปจังหวะนี้ครับถึงต้องมือผู้รักษาประตู ใกล้ๆขึ้นมาครับแล้วก็บีบเกมสูงขึ้นไปพรีเมียร์ไทยแลนด์จังหวะนี้บอลสปินเข้าไปจังหวะหนึ่งโอ้โห
2-0ครับ
จังหวะผิดพลาด
อีเคเม่ไทยแลนด์นำ
เบาๆครับเบาๆ
ครั้งหนึ่งครับแล้วก็บอลไปเข้าทางครับ กลับมาดูครับโดยหมายเลข9ครับ ขึ้นนำไปเป็น2-0
พี่ไม่ต้องยืนที่เส้นเลยถอยไปเอง
ต้องรีบ คืนสู่เกมครับ
ให้เขายิงเลย
ยิงอีกครั้งหนึ่งครับ44จังหวะนี้ครับข้ามคานออกไป
เทน กดต้นบอกให้ยืนที่เส้น เบลยืนมา เบลอ่ะ
เกมขึ้นมาครับ
มองข้างบนไม่ได้ข้างบนเบล
ดูเกมสูงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เยี่ยม
ลูกบอลยาวขึ้นมายังติดสกัดครับ บอลกระทำมาที่55
1-1พลิกไวๆดิบอลน่ะ
ลงที่หมายเลข5ครั้งหนึ่งครับ สับขาหลอกไปหนึ่งจังหวะเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็เป็นจังหวะโอ้โหการเข้าประตูตัวเองครับ
3-0ครับ
โอ้ทำเกมบุกขึ้นไปนี่เป็นสกอร์ครับ คิวเม่ไทยแลนด์
นำ3-0ครับผมสับโยกครับสับโยก
ทำประตูนำห่างออกไปครับเป็น 3-0ครับ
3-0
พลิกบอลไวๆจังหวะพี่เพลงให้อะไม่ใช่รอจังหวะ แม่10 ลูก
คืนสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ ลองยิงไกลครับ
เอวยืดพุกยืดมุกยืดมุกยืด
ยังกดไม่ลงครับ เริ่มเล่นมาอีกครั้งหนึ่ง กองเชียร์ก็พยายามกระตุ้นครับ น่าจะเดินทางมาทั้งสองรุ่นครับสำหรับบุรีรัมย์ ยังของบอลนะครับหมายเลข55ลำเลียงบอลอยู่มีหมายเลข7ครับต่อไป เป็นหลังกลับมาหมายเลข 4 ดึงบอลหลบสวยครับ
เบลนั่นน่ะด้านซ้ายอ่ะ
แล้วก็ให้เขาของสนามไป หมายเลข10บอลเข้ามาไม่ได้ก็กลับขึ้นหลังครับ มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฉกบอลไปได้ครับหมายเลข55ครับโอกาสขึ้นไปแล้วก็ยิงจังหวะนี้โอ้เฉียดเสาเข้าไปครับตามขึ้นมาครับ1-3
1-3ครับบุรีรัมย์อะคาเดมี่ได้ประตู
โอ้ใช้ความขยัน
เอาใหม่ลูกครับไว
ตามมาครับ
เข้าไปบีบเกมแล้วก็ได้ผลครับโตกลับขึ้นมายิงเบียดเสาครับผ่านมือผู้รักษาประตูครับ ทำประตูตามขึ้นมาครับ1-3ลองยิงไกลยังติดครับยกบอลยาวขึ้นมาในแดนหน้า
เก็บ
ในความมองหมายเลข44ครับ ยังเอาตัวรอดมาได้ครับใน44อยู่ที่43ครั้งหนึ่งถึงบอลอยู่กลับคืนหลังไป แล้วก็ ใหญ่ก็เข้ามาเลข5ชากบอลขึ้นมาแล้วลองยิงไกล
เบลไปยืนติดตัวนั้นตัว
วางเท้าดีครับหมายเลข5บอลทะลุลึกเข้ามือผู้รักษาประตู
เฮ้ยไล่หน่อยกลางหายมัด
บอลอีกครั้งนึงครับ 44 ครับยังได้ครับ ให้ไปทางด้านซ้ายครับ ชากบอลขึ้นไปริมเส้นจะให้มาแดนกลางกัน44 เข้ามาให้55ครั้งหนึ่ง
เฮ้ย มัด
ยังมีบอลหลบ ดึงหลบอีกจังหวะหนึ่งแล้วก็พัดมาทางด้านข้างแล้วจังหวะยิงแล้วก็ ครับ
2 ประตูต่อ 3ครับ
ยิงเข้าสองไปครับตีตื้นขึ้นมาเป็น 2-3ครับ
บุรีราชอะคาเดมี่นำ ได้ประตู
เฮ้ยไม่
ตามตีเสมอตามตี 2-3ครับ
มัด ไม้บอลไวๆบอลตำแหน่งเสียตามลงมาด้วยดิบอลน่ะ
โอ้ปล่อยให้หมายเลข55ครับ
ตั้งใจให้
ถึงบอลหลบแล้วก็ทะลุช่องขึ้นมาในแดนหน้าครับ
เบล
ทำประตูตีตื้นขึ้นมาครับเป็น2-3ครับตอนนี้
เบลตัวบอลเบล
เริ่มเกมกันอีกครั้งหนึ่งหมายเลข7ครับขึ้นบอลกันไป ยกบอลยาวขึ้นมา แล้วก็เติมเกมเข้าไปครับหมายเลข4ครับ จังหวะนี้ครับตัดสินมาครับนี่กองเชียร์นั่งไม่ติดนะครับเก้าอี้ตอนนี้ <laughs> ครับผู้บรรยายก็ลุ้นครับตอนนี้ บอกแล้วครับคู่นี้ครับรับประกันความมันครับ ผู้ตัดสินให้เริ่มเล่นขึ้นมา ให้บอลยาวมาเดินกลางสนามครับ เบียดแย่งบอลกัน ยังได้ครองบอลครับแล้วก็เป็นจังหวะทางด้านหลังครับฟาวล์ ลูเน่เทลแรงครับจะได้เล่นลูกครับ
ยิงไกลดิยิงไกลบอกดิ
อยู่กับบอลก็
บอกยิงเลยยิงเลย
หมายเลข7 ครับ
ยิงได้
ให้สัญญาณ
ประตูไม่ดีหรอกยิงเลย
ต้องบอกให้กำแพงถอยออกมาครับ ไม่ได้ระยะครับ ก็ลองยิงไกลจังหวะนี้
เข้า
เต็มข้อครับ
มัด
โอ้ยิงเสียบปูสามเหลี่ยมครับ
4 ประตูต่อ 2ครับ
สุดยอดครับขึ้นนำไปอีกครั้งครับเป็น4-2ครับ
มัด มัด อยู่นี่เส้นเพลงทีมอยู่นี่เส้น
แล้วก็เริ่มเล่นอีกครั้งนะครับ
เฮ้ยเคสไล่หน่อยเคส ไป1-1
ทำเกมเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหสกอร์เริ่มไหลขึ้นมาครับ
5 ประตูต่อ 2ครับ
จังหวะโอ้โห ทำกันเร็วครับ เป็นประตูที่5ครับเป็น5-2ครับเริ่มเกมอีกครั้งหนึ่ง โอ้ต้องตั้งเกมขึ้นมาครับ บุรีรัมย์เลดี้ ยกคนยาวขึ้นมาปากที่หมายเลข55ครับตัวทำเกม เบียดแย่งบอลจังหวะนี้ยังเคลียร์ออกมาได้ครับเดี๋ยวเขาจะต้องกลับขึ้นมาหมายเลข7เราจะบอกว่าเป็นแดนกลางสนามยังช่วยกันได้ดีครับบุรีราชหมายเลข44โดนตัดเกมจังหวะนี้ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อไป
เคสยืดไปดิเคส
กลางขึ้นป่าแล้วจังหวะนี้ถึงบอลก่อนแล้วก็ปล่อยบอลเข้าประตูไปโอ้โห
6 ประตูต่อ 2 ครับ
จังหวะทำเกมบุกไปเป็นประตูครับ
ตั้งใจ
สกอร์ในครึ่งเวลาแรกครับ
save ตัวเองด้วยลูก
6-2ครับ
save ตัวเองด้วย save ตัวเองด้วย
มาดูครับจังหวะนี้นะ55ยังตรงตัวผู้รักษาประตู เบาเกินไปครับแล้วก็เป็นจังหวะหมดครึ่งเวลาแรกครับ แม่ทั้งสองทีมครับ
หมดครึ่งแรกครับ เคียวแม่ไทยแลนด์นำบุรีราชอะคาเดมี่ 6-2ครับ
โอ้สุดยอดสุด มันครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศครับรุ่นอายุไม่เกิน14 ปี พักดื่มน้ำดื่มท่าครับ แก้เกมกันสักครู่ครับ ชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ สกอร์ครึ่งเวลาแรกครับ
เดี๋ยวเยอะ
คิวเม่ไทยแลนด์ครับยังขึ้นนำ บุรีราชเลดี้ครับ เชื่อได้ว่าคู่นี้ มีโอกาสได้พบกันอีกครับสำหรับรายการวันพรุ่งนี้ครับรุ่นอายุไม่เกิน18 ปี รุ่นอายุไม่เกิน18 ปีในวันพรุ่งนี้ครับ24 ทีมครับ ชิงเงินรางวัลชนะเลิศ 12,000 บาทครับ
เบาๆครับเบาๆ
ผู้ตัดสินเรียกนักกีฬา ส่งมาต่อครับครึ่งเวลาหลังครับ10 นาทีครับ
เอ็ดจังหวะ1-1อ่ะสเต็ปพีคโอเวอร์1-1มีใครดูมั้ย
ลูกเกมนี้คู่ขี้สูสีครับ
นี่มันมีที่แบบ
แต่จังหวะจบสกอร์
ไม่ขึ้นมา
คิวเมไทยแลนด์ครับทำได้ดีกว่าครับ ยังขึ้นนำอยู่ครับ 6-2 ครับ
ครึ่งหลังครับ ครึ่งหลัง 10 นาทีนะครับ
มาดูการแก้เกมในครึ่งเวลาหลังครับ
ฟุตบอลรายการนี้ครึ่งละ10 นาทีครับ
ได้กลับขึ้นมาเร็วนี้ก็ ไม่แน่เหมือนกันครับ เกมกีฬาของฟุตบอล เริ่มเล่นเกมครับคิวเมไทยแลนด์ส่งบอลขึ้นหลังแล้วก็
ยื้อไปดิยื้อไปเลยยื้อไปเลย
เป็นตีเกมครับ
เอ็ดยื้อไปดิ
ให้ผู้เล่นบุรีราช
ฉีกตัวประกบไป
ขึ้นมาวีบอลครับเดี๋ยวเป็นจังหวะออกทางด้านข้างครับ
โยกดูตำแหน่งด้วยลูก
ยังลำเลียงบอลขึ้นมาหมายเลข55ไปที่แดนกลางครับนะครับ ยัง เตะบอลขึ้นหลังไปที่ผู้รักษาประตู บอลอีกจังหวะหนึ่งครับ ดึงบอลทำบอลลันเท้าออกไป ยังเก็บบอลได้ครับบุรีราช ให้ไปทางด้านข้างอยู่ที่หมายเลข55จะตวัดต่อไปที่43
เกตละบน
ยังไม่รู้ครับ
ยืนมาดิยืนมา
ที่ไทยแลนด์ครับหมายเลข9ครับกระชากบอลขึ้นมาลำเลียงบอลขึ้นมาตรงแดนกลางครับยังไม่มีผู้เล่นเข้าไปแล้วก็ผู้สามผู้ต้องเข้าออกไปครับ ผู้เล่นเกมรับของบุรีราชครับ ดึงจังหวะถอยเกมรับกันหมดครับต้องส่องไกลยิง
เยเกถอยมาดิ
จังหวะคอนเนอร์ครับ ยิงจังหวะนึงผ่านหน้าประตูออกไป โอ้ก็พลิบตาไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้ เกมเร็วครับ ขึ้นมาแล้วก็คืนกลับมาไม่ดีครับยังชิมบอลได้มาที่43ครับของบอลได้พลิกบอลมาหนึ่งจังหวะลำเลียงบอลจังหวะนี้โอ้โห ขวางการเล่นครับจังหวะฟาวล์
ยกตำแหน่งลูกยกยกยก แบกลูก ลงก่อนลูก พอเกตพอ ตรงกลางพี่ตั้งใจ
เริ่มเกมอีกครั้งนึงครับ44ให้บอลยาวไป
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้หลบสามครับเข้าซอง ลงบอลยาวเข้ามา เอาบอลลงสวยครับหมายเลข10แล้วก็ส่ง
ตรงกลางหมูไปได้หมูไปตรงกลางอ่ะ
บอลใหม่กันอีกครั้งหนึ่งครับ บอลลำเลียงมันเข้ามาให้ที่แดนกลางครับหมายเลข7ดึงบอลลงสวยครับยังตามสกัดมาได้ครับ ยังมีผู้เล่นของบุรีรัมย์ครับตามไปเก็บบอลเข้ามา
ใช้ได้เบอร์สี่นี่
ฮะ
เก้าดีเหมือนกันเบอร์สี่ หลายเว้ย
ยืดมาดิยืดมา มัดยืดไป
เล่นเล่นปีกดีเบอร์สี่เนี่ย
ยังติดครับผู้เล่นหมายเลข44ตามบอลไปแล้วก็เป็นจังหวะฟาวล์ครับ แล้วก็
น้ำแข็งเฮ้ยน้ำแข็งไป
ถัดประตูไปเหลืองครับ
น้ำแข็ง
มาดูครับอาการบาดเจ็บ ไม่มีปัญหาครับ ความฟิตเต็มร้อยครับ
แกล้งเก็บบอล
เก็บ
สำหรับผู้เล่นทั้งสองทีม ผู้ตัดสินให้รอสัญญาณครับ สั่งกำแพงถอยมาให้ อยู่ในระยะครับ
เบลเสาแรกเบล
มาดูจังหวะฟรีคิกครับ อยู่ในไทยแลนด์ครับอยู่กับบอลจังหวะลูก set piece จังหวะนี้แล้วก็
เฮ้ยอะไรวะ
ยิงเต็มข้อโอ้โห
เฮ้ย
แหม ออกไปเยอะครับ
ไอ้หมวยไปเก็บนกดิ
เริ่มเล่นโดยผู้รักษาประตู
นกร่วง
ปั่นดิปั่นน่ะปั่นน่ะ
แล้วก็เดินเกม เรสซิ่งบอลในแดนบนครับผู้รักษาประตูยังให้บอล จังหวะขึ้นมาแล้วก็ดักบอลไว้ได้ครับหมายเลข10ลำเลียงบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจ่ายไปกลางแล้วก็ยิงจังหวะยิงแล้วก็ใส่หน้าประตูครับโอ้โหขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งครับ
7-2ครับอีคิวเน่จะนำ
ใช้การปิดเกมจังหวะเริ่มเล่นครับแล้วก็ทำได้ดีครับขึ้นนำไปอีกครั้งครับ
บุรีรัมย์อะคาเดมี่ครับ ไป
เป็น 7-2
บอลไปลุกเร็ว เฮ้ยอย่าประมาทนะเวลาบอลไม่ได้
หมายเลข55ครับลองยิง เบากันไปครับเข้ามือผู้รักษาประตู เป็นจังหวะสะเก็ดที่ข้อเท้าครับตัดสินเป่าฟาว
เฮ้ย แก1-1หลอกเลยยันประตูหลอกเนี่ย เฮ้ย
มาจังหวะฟรีคิกครับ ลูกเซตพีซลูกสูตรของบุรีรัมย์เลดี้ครับ เลข44ครับยกบอลยาวขึ้นมาโอ้โห ยังต้องชกบอลออกไปครับผู้รักษาประตูของทีมไทยแลนด์ อีกครั้งหนึ่งครับ
1-1 นะ1-1นะ1-1ยันประตูนะ
รับผิดชอบลูกนิ่งครับของบุรีรัมย์หมายเลข44จังหวะเล่นที่มุมธงเล่นใกล้มาครั้งครับหมายเลข55ให้บอลขึ้นไป
มาดิ ข้างบน
ขวานี้ ให้บอลยาวขึ้นมาครับที่หน้าครับเลิกเกินไปครับเข้ามือผู้รักษาประตู
เฮ้ย แกพี่เพลงเปิดก็ต้องเห็นแล้ว
ใกล้มาที่หมายเลข53ครับ
พี่เพลงเปิดก็ต้องเห็นแล้ว
กลางแล้วหมายเลข44ยังครองบอลได้ดีครับพลิกบอลมาได้สวยครับ14ให้มาด้านข้างอีกครั้งหนึ่ง หมายเลข50ครับต้องเลี้ยงบอลหรือช่องขึ้นไปหมายเลข55ฝากบอลไปในหน้าเก็บบอลแล้วก็ยังตามประกบไว้ได้ดีครับทีมไทยแลนด์ยังได้บอล ลุกขึ้นมาอีกครั้งครับแดนกลางครับกระชากขึ้นมาครับหมายเลข9ยกหลบไปหนึ่งจังหวะดึงหลบไปว่าหมายเลข10ยิงก็ยิงขึ้นมาไปเป็น2-2จังหวะ
ยืด เอา
เรียบร้อย
ซัดเข้ามาที่หมายเลข10ใต้คานครับโอ้โห เป็นประตูอีกครั้งหนึ่งครับขึ้นนำห่างไปออกเป็น 8-2ครับ
ยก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  ยกยก ด้านข้างไงด้านข้างไง
จังหวะเกมบุกจังหวะการทำประตูครับ เป็นพรีเมียร์ไทยแลนด์ครับ อีกครั้งหนึ่งครับหมายเลข44เริ่มเล่นเกม แล้วตอนนี้ แล้วก็ได้ผลครับหลังจากที่รอมาหลายๆลูก
พิมพ์หอมหน่อยพิมพ์
ประตูที่3ครับหมายเลข44ครับ โอ้บอล ใส่ก้อยครับบอลมันใส่ครับเนี่ย โอ้รักษาประตู ผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับเป็น3-8ครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เกมนี้ครับ11ประตูครับที่เกิดขึ้นครับเนี่ย แลกกันมันดีนะครับบอลให้มาที่ทางด้านข้างครั้งหนึ่งยังไปได้สวยครับถึงไม่พาเท้าทะลุช่องขึ้นไปในหน้าอีกครั้งนึงครับดึงบอลหลบ ไปที่หมายเลข4ใช้ความคล่องตัวจังหวะเดินแล้วยังติดโอ้
ยก
ยังได้เป็นลูกเล่นที่มุมธงครับ
เฮ้ย โมกแถวสองลองดู
บอลขึ้นมา ของบอลในกรอบเขตโทษครับบอลเข้าเท้าครับ
ไอ้ยกอะยกอะยกอะ
9ยัง ลำเลียงบอลอยู่ยังพึ่งบอล ผู้เล่นลงไปอีกครั้งนึงครับหมายเลข
บอลกลับดิไอ้มอน
55กระชากขึ้นมาครับรอเพื่อนหมายเลข55ดึงบอลครับทำชิงกับหมายเลข44แล้วก็แรงเกินไปครับออกทางด้านข้าง
เก็บให้ได้หนึ่งไป
เอาขึ้นมา
ให้สุดนะอย่าเสีย
ฝากที่แดนหน้าครับเดี๋ยวแจ้งบอลแล้วก็เป็นจังหวะใช้มือครับ
ฮะ
เสียงสัญญาณจากผู้ตัดสินครับเป็นการฟาวล์ของทีมไทยแลนด์
เฮ้ยมือละลูกเนี้ย
แล้วก็ขอโทษขอโทษครับน้ำใจนักกีฬา
ใช้มือ
มือดิ
ไล่เหรอ
โอ้โหทั้งสองทีมครับยังอยู่ในกฎกติกาของฟุตบอลครับแหม
บอล ไม่ได้คืนบอลง่ายๆมอง
อีกครั้งครับหมายเลข44
เอ้ยนี่ไปมั่งไอ้เปียก
เริ่มเล่นบอล
ไม่เอา
ไปเล่นมั่งฮะ
ยาวขึ้นมา
บอลฮะ
คุยหนำนู้นอีกไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วคุย
บอลออกหลังไปครับ
มันจะเอาที่ไหนมาทัน
เบล
ให้มันไปเล่นมั่งเออให้มันไปเล่นมั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาไปเลย
ให้มันไปเล่นมั่งไม่มีทันหรอก
อีกครั้งครับแล้วก็
เก็บลงมาเลี้ยงล่างให้นี่เป็นบนเรียกมา
ดูเกมช้าครับ ดึงผู้เล่นให้บริราชขึ้นมา
เก็บ
ไล่บอล ในแดนบนครับแล้วก็ได้ครอบครองบอลหมายเลข44บอลไปทางด้านข้างครับ46ดึงบอลอีกครั้งหนึ่งฝั่งที่44พลิกบอลมาที่55ทำบอลด้านเท้าออกไป อย่างไรครอบครองครับทีมบอลออกมาสวยครับ
ให้มันไปออกกำลังกายใช่
เหนื่อยไงแบบเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปมันก็เหนื่อยไม่
53 ในที่44 ยังมี
อ้าว
มันเสียประโยชน์เข้าใจป่ะถ้าเกิดไปแล้ว
ตัวตามประกบครับหมายเลข 3 ครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนให้มันไปออกกำลังกายมั้ง ไอ้เชี่ยพรุ่ง
เนี่ยมันจะ
โยกเลยไป2จังหวะ
นี้มึงต้องเล่นอีก
มอนให้ไวๆดิมอน
สุดท้ายก็ได้เริ่มเล่นมาครับ 53ครับ
พรุ่งนี้มึงต้องเล่นอีก ยังไงก็ไม่ทัน
ก็รู้ไม่ทันนะมันเราจะได้ไม่เหนื่อยถอนแรงอ่ะ
44 ครั้งหนึ่งรอบอลออกมา ดึงบอล แล้วก็
ยังไงก็ไม่ทันเชื่อกูดิ
บอลของสนามออกไป
มึงจะให้มันเซตเป็นลิงยังไงล่ะ
กลับมาที่
มันก็เสียฟอร์มหมด
44ครั้งนึงครับดูช่องมาทางด้านขวาครับมีโอกาสฟาดเข้ามาตรงกลาง
เนี่ยได้ปะล่ะเนี่ยได้ปะล่ะเก็บไม่ได้อ่ะให้ปะล่ะ
ตรงเคลียร์บอลขึ้นมาแล้วเคลียร์บอล แดนหน้า เล่นต่อไปครับ
ไล่หน่อยไล่หน่อย
จะหมดเวลาแล้ว
ไล่หน่อยเฮ้ยสองคนอ่ะ
จะหมดเวลาแล้วป่วยมันเล่นเนอะ
เกมขึ้นมาอีกครั้งนึงครับ 46ให้บอลกับเพื่อนมาทางด้านข้างไม่ตรงครับ
เหนื่อยมันไรอ่ะมันก็เหนื่อยมันก็ต้องไปวิ่ง ตามเขาอ่ะ พอเราประคองให้มัน
หมดเวลาแล้ว
ไอ้เคสอ่ะ
ปัน
บอลอีกครั้งหนึ่งหมายเลข9ครับ
เอาลง
บอลเคลื่อนมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาแข่งขันครับ
แชมป์รายการนี้ครับตกเป็นของทีมไทยแลนด์ครับ
อีเคเม่ไทยแลนด์
เอาชนะ
ชนะบุรีราชอะคาเดมี่ไป8-3 ครับ
บุรีราช นี่ครับด้วยสกอร์ 8-3 ครับคว้าแชมป์
เบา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  เบาๆ เยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม
รายการพาวเวอร์พัทไฟครับฟุตบอลหญิง8คนครับรุ่นอายุไม่เกิน14ปี
ยอดเยี่ยม
ของสนามเอเชียสปอร์ตคลับครับ สุดมันครับสมศักดิ์ศรีของผู้ชิงชนะเลิศครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบพระคุณทุกท่าน รับเงินรางวัลครับพร้อมถ้วยรางวัลครับทั้งสองทีม เชื่อได้ว่าพรุ่งนี้ครับจะได้เจอกันอีกแน่นอนครับทั้งสองทีมครับ ใน รุ่นอายุไม่เกิน18ปีครับ ยินดีกับผู้ชนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับทั้งสองทีม ทางสนามเอเชียสปอร์ตคลับครับก็ต้องขอขอบพระคุณครับ ท่านผู้จัดการทีมครับผู้ฝึกสอนครับผู้คุมทีมทุกท่านครับ
เดี๋ยวรอรับ ดูชมการรับถ้วยเลยนะครับรับถ้วย
ที่
ครับ
ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันครับ ถือว่าเป็นเกียรติให้กับสนามเอเชียสปอร์ตคลับครับ
ตั้มถ่ายตรงไหนมุมไหนนู้นไปพี่ตั้มนู้นไป
ยืนกลางๆ
ไปโน่นไปโน่นไปถ่ายตรงกลางโน่นไปไปถ่ายกับพี่ตั้ม
แชมเปี้ยนในรุ่นนี้ครับยูเม่ไทยแลนด์ครับ
พริกช้านะครับน้องเคสพริกช้าเพราะไม่ใช่คนขายพริกครับไม่ใช่คนขายพริกครับ
วันนี้ก็ยัง คงจะพักอยู่ที่อำเภอภูเขียวครับ
ต้นสั่งพริกนะครับ
เข้าร่วมรายการ ในวันพรุ่งนี้ครับรุ่นอายุไม่เกิน18ปี
แชมป์ครับแชมป์ สำหรับรายการนี้ ที่ ชัยภูมิครับ
ทางสนาม
รุ่น14ปีครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณครับทุกๆทีมครับที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
แชมป์เงินรางวัล 8,000 บาทครับ
การแข่งขัน ในรายการนี้ครับหากตกบกพร่องประการใดครับทางสนามเอสสปอร์ตครับ
ครับ
ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ
1 2 3ครับ
เฮหน่อยหนูเฮหน่อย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  <laughs> ไม่มีเสียง หมดแรงแล้ว <laughs> ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม